สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์รักษ์ศรีเกตุนะครับ วันนี้เราจะมาขอดูพระที่คออาจารย์รักษ์กันนะครับ ว่าวันนี้ห้อยอะไรมาบ้างครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
ขอดูพระที่คอหน่อยครับ อาจารย์
อยู่ช่วงเนี้ยก็แฝนแต่ส่วนใหญ่แฝนอาจารย์เหล็ก
อืมครับ
ก็มี <coughs> ติดตาปั้น
อืมอืม
รุ่นแรก อันนี้รู้สึกจะสิบเก้าองค์
อืม
แล้วก็มีรูปหล่อรุ่นแรกทองคำ
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นเหรียญทองคำ <coughs> ฉลองวิหาร
อืมครับ
อันนี้เป็นเป็นเหรียญนาคนะ
ครับ
นี่ก็เป็น ปิดตาเสียนแหลม
ทองคำ
ทองคำครับ ส่วนใหญ่จะเน้นพวกทองคำ
อืม ครับ
ก็มีอันนี้เงินหน้าทองเอ้ยเงินหน้าเงิน
อ๋อเงินหน้าเงินครับ
อืม
ครับ
แล้วนี่เป็นตะกรุดที่ผมทำในวันบวชลูกชาย
อ๋อครับ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้จานเหล็กนะครับเพราะว่า
อืม
<coughs> เคารพท่าน
ครับ
ร้านนี้เป็นร้านลูกชายซึ่ง ท่านมาเติมให้มาอะไรให้ก็ส่วนใหญ่ก็จะ
อ๋อ
เป็นของสะสมของจานเหล็กก็ส่วนใหญ่เป็นพระใหม่ที่
อืมครับ
ดังมาก
ใช่ครับ
คือพระเก่งไม่จำเป็นต้องแก่
ครับ
แล้วก็พระแพงไม่จำเป็นต้องเก่า
ครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับผมสวัสดีครับ